สวัสดีค่ะ เค ที แอล Breaking News สวัสดิ์ดุมแก้ว รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาติดตามสถานการณ์ทั่วโลกวันนี้ ยอดรวมสะสมผู้ติดเชื้อทั้งโลก สองร้อยสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อยสี่สิบสาม คน ผู้เสียชีวิตทั่วโลก สี่ล้านห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ราย และวันนี้ประเทศไทยติดลำดับที่ ยี่สิบเก้า สำหรับประเทศไทยในวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อสะสม หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบหก คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบสอง คน จากเรือนจำที่ต้องขัง สามร้อยสี่ คน หายป่วยสะสม เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบหก คน เสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบ ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบห้า คน พบโควิดสายพันธุ์ใหม่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เพจ เฟซบุ๊ก หมอแลบแพนด้า นักเทคนิคการแพทย์ หัวหน้างานตรวจโรคติดเชื้อทางโลหิตแห่งชาติ โพสต์ข้อความระบุว่าโควิดสายพันธุ์ใหม่ สี่จุดหนึ่งสอง กลายพันธุ์มากที่สุด ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าแพร่ระบาดได้มากกว่า และอาจต้านทานวัคซีนได้มากกว่าทุกสายพันธุ์ เข้าดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์มติชนออนไลน์ สวมหน้ากาก รักษาระยะห่าง หมั่นล้างมือด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมควบคุมโรค และเว็บไซต์มติชนออนไลน์ ติดตาม เค ที แอล Breaking News ได้ที่ Facebook YouTube เค ที แอล News กับสวัสดิ์ดุมแก้ว แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวภาคค่ำ สวัสดีค่ะ
ต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล
สินค้าที่เห็นอยู่นี้เป็นครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามนะ ครีมนวดสมุนไพรตาเวกาบามเนี่ยมีอยู่สองอย่าง มีที่เป็นน้ำมันนะแล้วก็ที่เป็นครีมนวดคนที่มีปัญหาเรื่องข้อ นะเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องกระดูกนะครับ นะเรื่องเส้นเอ็นอันนี้คือใช้ดีรวมถึงแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้นะอันนี้ก็ใช้ได้เพราะฉะนั้นคนมีปัญหานิ้วล็อกก็ดีเส้นตึงก็ดีกระดูกทับเส้นก็ดีนะ ตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้คือเป็นสมุนไพรที่เก็บมาจากป่านะฮะมีว่านเอ็นยืดว่านเอ็นเหลืองโกดกระดูกเสลดพังพรตัวเมียนะมีเยอะประมาณสิบกว่าชนิดแต่ละตัวเนี่ยจะเข้าไปช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะฮะไปช่วยยืดนะฮะเส้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อยเรื่องเชื้อรานะแผลสดนะแผลน้ำร้อนลวกไฟไหม้พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อด้วยหนึ่งกระปุกเนี่ย ขนาดสี่สิบกรัมใช้ได้นานนะฮะเวลาใช้ก็คือแตะแค่เบาๆข้อสำคัญเนี่ย ของเราจะดีตรงที่ว่าเวลาทาเนี่ยจะไม่ติดเสื้อผ้า จะซึมได้เร็วมากเพราะว่าเรามีน้ำมันมะกอกที่ช่วยบำรุงผิวด้วยเพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแตกลายตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับนี่คือสินค้าของเรานี่คืออยากนำเสนอให้สำหรับผู้ที่ มีปัญหาทั้งหมดเลยเกี่ยวกับข้อ เอ็นกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อรวมถึงเป็นหวัดคัดจมูกแมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้ทุกอย่างได้หมดนะฮะ
หากต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล หากต้องการสินค้าดีๆที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล
กาแฟเคสคอฟฟี่เนี่ยเป็นกาแฟ สามสิบเอ็ด in หนึ่ง สามสิบเอ็ด in หนึ่ง ก็คือมีสมุนไพรอยู่ สามสิบเอ็ด ชนิดนะฮะ สามสิบเอ็ด ชนิดก็จะแยกเป็นกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็เกี่ยวกับสุขภาพนะฮะ อย่างโสมนะฮะ อย่างพวกนะฮะ ใบแปะก๊วยนะทั้งหลายแหล่นะฮะ ก็อีกอันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มเกี่ยวกับบำรุงผิวนะครับ ก็จะมีแอลกลูตามีนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของชาเขียวนะฮะ แล้วก็เป็นกลุ่มเรื่องของการขับถ่ายนะฮะ ก็จะมีตะบองเพชร มีส้มแขก และที่สำคัญที่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้สายตาในเรื่องของมือถือเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการบำรุงสายตาด้วยนะฮะ ก็คือมีวิตามิน เอ กับลูทีน แล้วก็ช่วยในเรื่องของผิว ช่วยในเรื่องของ เรียวกระชับนะฮะ ของหุ่นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญ จะคู่กับตัวของเวก้าบาร์มก็คือช่วยในเรื่องของกระดูก จะมีวิตามิน เอ กับแคลเซียม หลักๆเลยเนี่ยเราใช้สกัดจากเมล็ดกาแฟสด ทีนี้เมล็ดกาแฟสดที่เราสกัดมาเนี่ยเป็นกาแฟอาราบิก้าแท้นะฮะ และที่สำคัญเนี่ยหนึ่งซองเนี่ยเราไม่ได้ใช้ครีมเทียม เราใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็แสดงว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลย และที่สำคัญเนี่ยความหวานเราใช้หญ้าหวานนะฮะ ไม่มีน้ำตาลคนเป็นเบาหวานเนี่ยทานได้ นะฮะนี่ก็คือเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะฮะทานได้ทั้งชายทั้งหญิงนะฮะเวลาทานก็ผสมน้ำร้อนตื่นนอนตอนเช้านะฮะทานกาแฟให้มีประโยชน์นะฮะก็คือ สามสิบเอ็ด in วันนะไม่มีเคมีเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์
หากต้องการสินค้าดีๆ ที่นี่เรามีให้คุณ หรือคุณมีสินค้าดีๆช้อปปิ้ง เค ที แอล